ความฝันไม่ต้องรีบ แต่ต้องเริ่ม สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิต นั่นก็คือ ความฝันครับ พอได้ยินคำนี้ บางคนอาจจะรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่เหลือเกิน ต้องทุ่มเท ต้องใช้พลังเยอะแยะไปหมด จนบางทีก็รู้สึกท้อ รู้สึกว่ามันไกลเกินเอื้อม ก็เลยเลือกที่จะเก็บมันไว้ในลิ้นชักก่อน รอวันว่าง รอวันพร้อมกว่านี้ค่อยมาทำ แต่ผมอยากจะบอกว่า ความฝันน่ะ ไม่ต้องรีบขนาดนั้นหรอกครับ เราไม่จำเป็นต้องรีบวิ่งตามมันไปอย่างบ้าคลั่งจนเหนื่อยล้า แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือ คุณต้องเริ่ม ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ ก็เพราะว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมา ผมเป็นคนที่เชื่อมั่นในพลังของความสุขมาตลอด ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหนาสาหัสแค่ไหน ผมก็พยายามมองหาความสุขในทุกๆสถานการณ์ แล้วมันก็มหัศจรรย์นะครับ พอเราตั้งใจมองหา มันก็จะเจอจริง ๆ บางทีความสุขมันก็ซ่อนอยู่ในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เรามองข้ามไปก็ได้ ผมได้เรียนรู้เรื่องนี้จากคนเก่งๆ จากคนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆ ทุกคนมีแนวทาง มีปรัชญาชีวิตที่แตกต่างกันไป แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดก็คือ ความสุขมันสร้างได้ด้วยตัวเราเอง และการที่เรามีความสุขกับชีวิตเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆนะครับ แต่มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงชั้นดี ที่จะผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง กล้าที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ และที่สำคัญ มันทำให้เรามีพลังที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝัน กลับมาที่เรื่องความฝันของเราดีกว่าครับ ทำไมผมถึงย้ำนักย้ำหนาว่าไม่ต้องรีบ เพราะความรีบเร่ง มันมักจะมาพร้อมกับความกดดันไงครับ เพราะมันมีความกดดันมากๆ บางทีมันก็บีบคั้นเรา จนเรามองไม่เห็นสิ่งดีๆ รอบตัว เผลอๆ อาจจะทำให้เราท้อแท้ หมดกำลังใจ แล้วก็ถอดใจไปซะก่อนที่จะได้เริ่มทำอะไรจริง ๆ จังๆ ด้วยซ้ำ การที่เราให้เวลาตัวเองในการสำรวจความฝันทำความรู้จักกับมันอย่างค่อยเป็นค่อยไป มันจะทำให้เราได้ค้นพบเส้นทางที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ครับ มันคือการเดินทางที่เราสามารถดื่มด่ำกับทิวทัศน์ข้างทางได้ ไม่ใช่แค่การวิ่งแข่งไปให้ถึงเส้นชัยเพียงอย่างเดียว ลองคิดดูนะครับ เราอาจจะมีความฝันที่ยิ่งใหญ่มาก อยากจะสร้างอะไรสักอย่างที่เปลี่ยนโลก อยากจะเป็นคนที่สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ หรืออยากจะช่วยเหลือผู้คนจำนวนมาก แต่การจะไปถึงจุดนั้นมันต้องใช้เวลาใช่ไหมล่ะครับ เราคงไม่สามารถตื่นเช้าขึ้นมาแล้วกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชั่วข้ามคืนได้ มันต้องมีขั้นตอน ต้องมีบันไดแต่ละขั้นให้เราก้าวเดินไป ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ นั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วทำไมถึงต้องเริ่มล่ะ ก็เพราะว่าถ้าไม่เริ่ม แล้วเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางของความฝันได้ยังไงล่ะครับ การเริ่มต้นมันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยมากๆ อาจจะแค่ค้นหาข้อมูล การอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ การพูดคุยกับคนที่เคยทำมาก่อน หรือแม้แต่การแค่จดบันทึกความคิดของเราลงในกระดาษ สิ่งเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ล่ะครับ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งยิ่งใหญ่เสมอ มันคือเมล็ดพันธุ์เล็ก ๆ ที่จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคต ผมอยากชวนให้ทุกคนลองมองหาก้าวแรกของความฝันตัวเองดูครับ ไม่ว่าความฝันของคุณจะดูเล็กน้อยแค่ไหน หรือยิ่งใหญ่ขนาดไหน ลองหาจุดเล็ก ๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้วันนี้เลย โดยไม่ต้องรู้สึกกดดัน ไม่ต้องรู้สึกว่ามันต้องสมบูรณ์แบบที่สุด ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมไปซะทุกอย่าง แค่เริ่มลงมือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความฝันของคุณก็พอครับ บางคนอาจจะฝันอยากเป็นนักเขียน ที่เขียนหนังสือโด่งดังไปทั่วโลก ก้าวแรกของคุณอาจจะแค่เขียนประโยคแรกของเรื่องสั้นที่คุณคิดไว้ก็ได้ หรือแค่เขียนบันทึกประจำวันเพื่อฝึกฝนการเล่าเรื่องก็ได้ครับ บางคนอาจจะฝันอยากเป็นศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นเอกลักษณ์ ก้าวแรกอาจจะแค่ขีดเขียนเล่นๆบนกระดาษ การระบายสีแบบไม่มีแบบแผน หรือการดูงานศิลปะของคนอื่นเพื่อหาแรงบันดาลใจ บางคนอาจจะฝันอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก้าวแรกอาจจะแค่ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจที่คุณสนใจจริง ๆ การทำวิจัยเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จในด้านนั้นเพื่อขอคำแนะนำ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราได้ลงมือทำครับ เพราะการลงมือทำจะทำให้เราได้เรียนรู้ ได้ลองผิดลองถูก ได้พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ได้ค้นพบสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน มันเหมือนกับการเดินทางนั่นแหละครับ ถ้าเราไม่ก้าวเดิน เราก็ไม่มีวันไปถึงจุดหมายปลายทางได้เลย การที่เราได้เริ่มต้นลงมือทำมันเหมือนกับการที่เราได้เปิดประตูบานแรกออกไปสู่โลกใหม่ที่เราอยากจะไปถึง เปิดโอกาสให้สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต แล้วทำไมการเริ่มต้นมันถึงนำมาซึ่งความสุขได้ล่ะครับ ก็เพราะว่าเมื่อเราได้ลงมือทำอะไรบางอย่างที่เราใฝ่ฝัน แม้ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหน มันจะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความหมาย รู้สึกว่าเรากำลังก้าวไปข้างหน้า กำลังพัฒนาตัวเอง รู้สึกว่าเรากำลังสร้างสรรค์อะไรบางอย่างขึ้นมาด้วยสองมือของเรา ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ ที่เติมเต็มหัวใจของเราให้มีความสุข ความสุขที่เกิดจากการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์ชีวิตตัวเอง หลายครั้งที่ความกลัวเข้ามาเป็นอุปสรรคสำคัญในการเริ่มต้นครับ เราอาจจะกลัวว่าจะไม่สำเร็จ กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวว่าจะถูกคนอื่นตัดสิน หรือแม้แต่สิ่งที่เราทำจะไม่ดีพอ แต่ผมอยากให้คุณลองมองข้ามความกลัวเหล่านั้นไปครับ เพราะความกลัวมันเป็นแค่ภาพลวงตา เป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเองเพื่อฉุดรั้งเราไว้ ถ้าเราไม่ลองก้าวผ่านมันไป เราก็จะไม่มีวันรู้เลยว่า ข้างหน้ามีอะไรดีๆ รอเราอยู่บ้าง บางทีโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิต มันก็อยู่หลังความกลัวนี่แหละครับ ผมเองก็เคยเจอกับความกลัวมันนักต่อหนักครับ บางครั้งก็เป็นความกลัวที่ใหญ่โตจนแทบจะทำให้เราหยุดอยู่กับที่ แต่ทุกครั้งที่ผมได้พยายามก้าวผ่านมันไป ผมจะรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง มันคือความรู้สึกถึงความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง และความภาคภูมิใจในตัวเอง และความรู้สึกนั้นล่ะครับ ที่ทำให้ผมมีความสุขมาก ความสุขที่เกิดจากการที่เราได้เอาชนะข้อจำกัดของตัวเอง ได้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่เคยมองไม่เห็น ลองคิดดูสิครับว่า ถ้าคุณได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความฝันของคุณในวันนี้ คุณจะมีความสุขแค่ไหน แค่คิดถึงมันก็มีความสุขแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณได้ลงมือทำมันจริง ๆ ล่ะ ความสุขนั้นจะยิ่งทวีคูณมากขึ้นไปอีก เพราะมันเป็นความสุขที่เกิดจากการลงมือทำไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียว บางคนอาจจะบอกว่า ผมไม่มีเวลาเลย ผมไม่มีทุน ผมไม่มีโอกาส ผมเข้าใจนะครับว่าบางทีปัจจัยภายนอกเหล่านี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรายากที่จะเริ่มต้น แต่ผมอยากให้เราลองมองหาสิ่งที่ควบคุมได้ในตัวเราเองดูครับ นั่นก็คือการเริ่มต้นและการลงมือทำไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร เราสามารถเลือกที่จะเริ่มได้เสมอ เลือกที่จะทำสิ่งเล็ก ๆ ที่อยู่ในการควบคุมของเราเสมอ จำไว้นะครับว่า ความฝันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่คนทั้งโลกต้องรับรู้ แค่มันเป็นสิ่งที่คุณอยากทำจริง ๆ ก็พอแล้วครับ แค่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น มีชีวิตชีวา การที่เราได้ทำในสิ่งที่เรารัก ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ มันคือความสุขที่แท้จริงที่เงินทองก็ซื้อหาไม่ได้ บางคนอาจจะรู้สึกท้อแท้ เพราะมองเห็นว่าเส้นทางความฝันมันดูยาวไกลเหลือเกิน ผมอยากกล่อมกำลังใจนะครับว่าไม่ต้องรีบ แต่ละก้าวที่คุณเดินไปอย่างมั่นคง ไม่ว่าเล็กแค่ไหน มันคือความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ควรค่าแก่การเฉลิมฉลองเสมอ อย่ามองข้ามความสำเร็จเล็ก ๆ เหล่านี้ไปนะครับ เพราะมันคือแรงผลักดันที่จะทำให้คุณเดินต่อไปได้เรื่อยๆ มันคือเชื้อเพลิงที่จะคอยเติมพลังให้คุณไม่หมดไฟ ลองมองหาความสุขระหว่างทางดูครับ ความสุขมันไม่ได้อยู่แค่ที่ปลายทางของความฝันเท่านั้น แต่มันอยู่ที่ทุกๆก้าวที่เราเดินไป มันอยู่ที่ทุกๆ ความพยายามที่เราได้ลงมือทำ มันอยู่ที่ทุกๆ บทเรียนที่เราได้เรียนรู้จากการลองผิดลองถูก และมันอยู่ที่ทุกๆ ครั้งที่เราได้ล้มแล้วลุกขึ้นมาใหม่ ผมเชื่อว่าทุกคนมีความฝันอยู่ในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความฝันที่เคยถูกลืมไปแล้ว ความฝันที่กำลังก่อตัวขึ้นมาใหม่ หรือความฝันที่เพิ่งจะผลิบาน สิ่งสำคัญที่สุดคือการที่เราได้กลับมาเชื่อมโยงกับความฝันนั้นอีกครั้ง ได้ทำความรู้จักกับมันอย่างลึกซึ้ง และได้เริ่มต้นลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อมัน บางครั้งแค่เราได้ใช้เวลาทบทวนตัวเอง ได้คุยกับตัวเองอย่างจริงจังว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ในชีวิต อะไรคือสิ่งที่เราอยากจะสร้างสรรค์ขึ้นมา อะไรคือสิ่งที่จะทำให้เรามีความสุข แค่นั้นก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีแล้วครับ การที่เราได้รู้จักตัวเองมากขึ้น มันจะช่วยให้เราค้นพบเส้นทางความฝันที่แท้จริง และทำให้เราก้าวเดินไปได้อย่างมั่นใจ ผมอยากให้ทุกคนจำไว้เสมอว่า ความสุขสร้างได้ และความสุขเริ่มต้นที่ตัวเรา ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไร ขอให้คุณลงมือทำมันในวันนี้ อาจจะแค่ก้าวเล็กก็ได้ ไม่ต้องรีบ แต่ขอให้เริ่ม เพราะทุกการเริ่มต้นคือการเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ สู่การเรียนรู้ใหม่ๆ สู่การเติบโตของตัวเราเอง และที่สำคัญที่สุด คือการเปิดประตูสู่ความสุขที่แท้จริงครับ ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ ชอบเรื่องราวที่เติมพลังบวกแบบนี้ แล้วอยากให้ผมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณในทุกๆวัน อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ แล้วเรามาสร้างความสุขในชีวิตไปด้วยกัน เพราะชีวิตเป็นของเรา เราเลือกที่จะมีความสุขได้เสมอ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ